สวัสดีค่ะทุกท่านสายป่านค่ะ หรือว่าป่านศรีนะคะ จากเพจ SPSaypan ค่ะ วันนี้นะคะป่านก็จะมาเมาท์มอยเกี่ยวกับเรื่อง cleansing oil ตัวหนึ่ง นะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็น B BLANC นะคะ pore Deep Cleansing Oil นะคะ ตัวนี้เนี่ยแบรนด์ส่งมาให้ป่าน test นะคะ หลายเดือนแล้ว แต่เพิ่งจะได้ลองใช้เมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ ตอนไปที่อยู่ขอนแก่นนะคะแล้วก็พอดีว่า cleansing oil หมดนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยปั่นเป็นคนที่แบบใช้ cleansing oil ไม่ได้เลยนะคะ ก็คือจะแพ้แบบเป็นสิวอุดตัน เป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ปรากฏว่าตัวนี้ไม่แพ้นะคะ ก็เลยอยากจะมาเมาท์มอยกันนะคะ B BLANC ตัวนี้นะคะเป็น Product จากประเทศเกาหลีนะคะ แต่ว่านำเข้ามาขายในไทยนะคะ ตัวนี้เนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยปั่นก็ไม่ทราบเลยนะคะว่าเขาขายแบบ Official ที่ไหนนะคะ แต่ว่ารู้แน่ๆเลยเนี่ยว่าในเพจเขาน่าจะมีขายหรือว่าในเว็บไซต์ตัวแทนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนผสมนะคะที่ปั่นสนใจส่วนผสมที่ค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเด่นอยู่ที่ โสมแดงเกาหลีนะคะ ซึ่งโสมแดงเกาหลีเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าจะเป็นแบบว่าโสมที่มีแบบสารซาโปนินนะคะ เยอะมากนะคะ ซึ่งสารซาโปนินตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะช่วยแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องแบบ antioxidant นะคุณก็คือแบบกันหน้าเหี่ยวหรืออะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบว่าจะช่วยแบบเกี่ยวกับเรื่องแบบฟื้นฟูผิวอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือจะแบบช่วยลดเลือนริ้วรอยหรืออะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็ตัวที่ ส่วนผสมนะคะที่น่าสนใจของเขาเนี่ยก็คือจะแบบว่ามี oil ค่อนข้างเยอะเลยคุณอย่างเช่นแบบ jojoba oil นะคะ almond oil rosehip oil อะไรอีกอะ grapeseed oil camellia seed oil โอ้ยเยอะนะคะคุณก็ลองดูส่วนผสมข้างล่างเอาแล้วกันนะคะ ก็คือปั่นว่าส่วนผสมค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะราคาแบบแอบสูงนิดนึงนะคะแต่ว่าแบบขวดใหญ่เบิ่มนะคะ แล้วก็ตอนใช้เนี่ยก็คือใช้แค่นิดเดียวนะคะ ซึ่ง ตอนนวดๆไปเนี่ยมันก็จะรู้สึกแบบอุ่นๆนิดๆนึงนะคะ แล้วก็สามารถคลีนตาออกได้หมดจดนะ ก็คือมันก็แบบตัวเดียวจบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมา รีมูฟนะคะ โชว์หน้าสดกันนะคะ ค่ะ ขั้นแรกนะคะก็คือดึงขนตาออกก่อน เธอดึง <laughs> จะขอใช้นะคะ เป็น สำลีนะคะ แทนการนวดที่ตานะคะ นิดนึง นี่นะคะ เช็ดคิ้วออกก่อนนะคะ โอ้โห ออกอย่างง่ายดายนะคะ มัสคาร่า ค่ะมันก็ไปล้างหน้ามาแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะส่วนตัวป่านเนี่ย ป่านมองว่าเขาเป็น cleansing oil ที่แบบว่าส่วนผสมค่อนข้างดีนะคะแต่ว่า มันมีข้อเสียอยู่นิดหนึ่งนะซึ่งคุณจะต้องระวังไว้นะคะเพราะว่ามันมีน้ำหอมนะซึ่งแบบกลิ่นน้ำหอมค่อนข้าง แรงพอสมควรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่แพ้น้ำหอมเนี่ยก็คือจะแบบใช้ดีเลยคุณเพราะว่าส่วนผสมเขาเนี่ยค่อนข้างดีก็จะมีแบบว่าเกี่ยวกับ rosehip oil เกี่ยวกับเรื่องแบบโสมแดงบำรุงผิวหน้าอะไรเงี้ยก็คือทั้งแบบทำความสะอาดแล้วก็บำรุงไปด้วยนะคะแล้วก็ไซส์มันก็ค่อนข้างใหญ่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย 1,190 บาทมันก็ค่อนข้างคุ้ม อ่ะก็เมาท์มอยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้นะคะมันก็ฝากรีวิว cleansing นะคะแล้วก็หน้าสดป่านเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะคะก็มาดูกันนะคะว่าคลิปหน้านะคะป่านจะมาเมาท์มอยอะไรนะคะวันนี้นะคะไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ